บ้านมันกับไทยคุ้ยเนาะ บ้านมันพักกันไปบ้านฝรั่งพักกันไทยคุ้ยแถวบ้านเฮานะ บ้านเฮากับไทย
นี่ออกมาเดินกันนะคะวันนี้ นี่ฟาร์มแกะค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ จากสาวเอ๋เมืองกาฬสินธุ์ สาวเอ๋พลัดถิ่นนะคะ ที่นี่ประเทศอังกฤษค่ะ ให้ <laughs>
ใคร ดู ใครดู ใครดู ใครดูใครดู
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ถ่ายภาพบุคคลนะใครดู
นี่นะคะ แกะค่ะแกะ
เอ๊ะใช่มันจะซนเด้
ย่านบ่คือแถนบ่ส้นดอกเอ้า
ไทยเห็นแกะได้ไหม กูเป็นไทยคนไทยแกะได้เนี่ย คนเลี้ยงแกะ <laughs> ไทยบ้างเนอะ ไปใกล้ๆเด้อ
ถ่ายไงทีนี้
แต่ไม่ได้โดดส้นนะมันได้โดดส้นนะเรื่องจริงนะ
<laughs>
เอามาได้ เอาใกล้ๆเลยเอามา แปะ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  แกะดำ
เออธรรมดาต้องขาวเนาะ อันนี้ขาวดำ ธรรมดามันต้องขาว
กินไหมกินน้ำไหมมานี่มาเดี๋ยวน้ำให้กินเลย You want some? You want some water? <laughs> ติด
นั่นแหละขี่มันน่ะ
โลกขี่แพะวะเนี่ย
คนเลี้ยงแกะ
วันนี้อากาศดีนะคะ ฝนไม่ตก แดดออก สวยหรือเปล่า ดูเมืองเขานะเงียบ เงียบสงบดีค่ะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ถ้าโควิดก็จะไม่มีคนออกมาเดินกันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ใช่โควิดติดโควิดนะคะ โอ้โห อย่าบอกได้เลย คนนี้ยังกะหนอนค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ โอเคนั้นแค่นี้นะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากติดตาม กันด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย